โอ้โห ถือว่าไอ้เจ้า ไทยสจเปียกอุทัยนี่ โอ้โห โชว์
ใหญ่สะท้อนไหมกระจกอะสะท้อน
โชว์แบบว่าต่อยหมัดเนี่ย โอ้โห แบบหนักจริงๆ สุดยอด
เป็นเจ้าไทยนะนกไปในยกที่สองนะฮะหมัดยังหนักเหมือนเดิม
ได้ไหมได้ไหม
มานี่เลย ไป
เป็นยังไง
ดึงกางเกงให้ดิเออดึง
ทีมงานมาไหนหมดมานี่เลย
ดึงกางเกงเท่ากับไทยได้
ทีมงานมายืน
มวยรอบครั้งนี้นะได้ได้ที่สาม
เดี๋ยวเราก็ถ่ายรูป
ก็ได้อันดับสามไปนะฮะสำหรับเจ้าไทยสจเปียกอุทัยนะฮะ
งานเข้าไปถ่ายรูปเลยเออคนทีมงาน
นี่เรายังติดค้างไปไลฟ์สดที่ค่าย
ภาพแป๊บเดียว เจ้ากาฟิวนี่
คือพูดง่ายๆว่า เหงื่อยังไม่ทันออกอ่ะพูดง่ายๆยกสองเหงื่อยังไม่ออกเลย
เอาเข้าเลยพี่น้องเอาทีมงานขอขอทีมงานหน่อยเข้าเลยเยอะเยอะๆหน่อย
อ่ะ
ดูคึกคักหน่อย อ่ะเดี๋ยวรอเอารอรองออสก่อนรองออสเอาไหมเนี่ย อ่ะ โอเคอ่ะเดี๋ยว อ่ะมาถามเจ้าไทยก่อน
ครับ
เราน็อกไปในยกที่สอง
ครับผม
เรานี่เตรียมหมัดมาอย่างดีเลย
เตรียมมาดีครับ
ครับแล้วเป็นไงบ้างวันนี้เอ่อบรรยากาศบรรยากาศภายในเวทีนี่ขึ้นมาเป็นยังไงเห็นแย่งกันต่ออย่างเดียวเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ไม่มีปัญหาอะไรนะ
ไม่มีปัญหาครับ
น็อกด้วยหมัดได้หมัดซ้าย
หมัดซ้ายครับ
หนักเหมือนเดิมนะ
ครับ
อืมวันนี้ทีมงานเป็นไง happy ไหม
happy ครับวันนี้ก็ทำสำเร็จครับ ก็ดีใจครับ
คว้าเงินกี่แสนกลับบ้านวันนี้
ก็รางวัลแสนหนึ่งครับ
แสนหนึ่งนะ
ครับผม
เอาเอาไปทำอะไรรางวัลรางวัลเนี่ยเอาไปทำอะไร
อ่ะ เฮ้ยไปซื้อวัวดิ
ฮะ
ซื้อมอไซค์เหี้ย
ซื้อวัวซื้อวัวตามที่พี่ชายเขาเอา
ซื้อมอไซค์ถามทำก่อนชกนี่
วันนี้จะขอบคุณใครบ้างอะ
ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณท่านสจเปียกไทยเราลูกพี่ครับ วันนี้ผมทำสำเร็จแล้วครับ
ครับ อืมประเดี๋ยวลูกพี่ยังดูอยู่แล้วนะเอาเทรนเนอร์
ใช่ครับ
อาชีพเท่าไหร่อาชีพเท่าไหร่อาชีพเท่าไหร่
เป็นไงบ้างวันนี้เทรนเนอร์เป็นไงบ้างวันนี้
ครับซ้อมดีครับซ้อมดีครับเที่ยวนี้ครับ
ก็ ต้องรอดูครับพรุ่งนี้ครับ
ก็ถือว่า
สำเร็จครับสำเร็จ
มีอาทิตย์แน่นอนครับ
ครับครับครับอ่ะทางนี้หน่อยเป็นไง
ครับ
ไหนอย่างน้อยมาด้วยกันเป็นไงบ้างพูดหน่อยพูดหน่อย
ไป ถามนิดนึง ก่อนชก
ดีไหม
โอเคครับดีครับ
นี่เรามั่นใจไหมว่านอกได้เนี่ยมั่นใจไหม
อ่าอันนี้เป็นหลังเกมเดี๋ยวเจ้าไอ้เจ้าเพชรกาฟิ
มั่นใจไหม
ก็
ลยังไม่ออกอยู่ในหรอ
มั่นใจครับเตรียมหมัดมาดีครับ
ห้องหมอใช่ไหม
มาจากบ้านเลยใช่ไหมใครเป็นคนคู่ซ้อม
ครับผม
หมอถ้าอยู่ห้องหมอผมไม่เข้าดีกว่า
คู่ปั้มอะไรให้
ก็มี
นะครับอ่ะดูบรรยากาศ
มีใครบ้าง
มีนักมวยในค่ายก็มีเพชรศินินครับ
อ่า
เดี๋ยวดูบรรยากาศ
อ่า
แล้วก็
รวมๆไปก่อน
มวยพิมพ์นาฏมาช่วยด้วยครับ
โอ้อำนาจรุ่งเรืองเหรอนะ
ครับผม
อดีตแชมป์โลกด้วย
ครับ
อ่าโอ้โหแค่นี้ก็เหลือเฟือนะไทยนะ
ครับผม
แล้วช่วงจังหวะชกเนี่ยตอนปล่อยออกมาออกไปตอนนั้นนี่มั่นใจว่าเราต้องคว่ำได้ใช่ไหมยกสอง
ครับ มั่นใจใช่ครับ
กาเช็คบินเลยใช่ไหม
ก็ กะเช็คบินตั้งแต่ยกสองเลยครับ เดินต่อยครับ
อ๋อจังหวะหมัดปล่อยออกไปตอนตอนนับแรกเนี่ยตอนนั้นมั่นใจแล้วว่า
มั่นใจว่ายังไงก็น็อกแน่นอนครับ
น็อกแน่นอนนะโอ้โหไทยไทย
ครับผม
ได้ที่สามแล้ว
ครับผม
ไทยมีในใจไหมว่าอยากเจอใครมีในใจไหม
ไม่มีครับ แล้วแต่เขาจะ ให้เจอครับ
เหรอ
แล้วแต่โปรโมเตอร์เขาจัดมาครับ
เราแพ้ใครมา
แพ้เด็กวังโขงมา
อยากแก้มือกับเด็กฝั่งโขงไหม
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากแก้มือครับ
พิกัดเท่าไหร่ไทย
ร้อยสามห้าครับ
ร้อยสามห้านะ
ครับ
เอาละครับไทยนี่ฮะลูกหลาน นี่ฮะก็ได้แชมป์ได้ที่สามแล้วครับไทยครับทำสำเร็จแล้วนะครับน้องก็ทำสำเร็จแล้วนะครับผมนี่ฮะหมัดไหนนะไทย
โอเคครับผม ครับ ครับ หมัดซ้ายครับ
หมัดนี้ครับท่านผู้ชมครับหมัดนี้
ครับ